大家好，我是查拉帝，我来自泰国人。สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้โอมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมงานคริสต์มาสนะครับในครั้งแรกของโอมในไต้หวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโอมก็จะมาเป็นซานตาคลอสนะครับแล้วก็มีของขวัญนะครับมามอบให้กับแฟนคลับในไต้หวันนะครับ ชาวไทยที่เขาได้มาร่วมติดตามเชียร์โอมใน 4 แมตช์ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้โอมจะเป็นซานตาคลอสนะครับ โอ้ ตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แพร นี่ครับนี่เป็นของขวัญคริสต์มาสของเราโอ้ยไม่ต้องว่ากับผมเด็กกว่านะครับ ขอบคุณนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสครับขอบคุณครับ
耶！耶诞节快乐！好了，今天呢，我们特别来到了野菊花泰式料理店，除了准备刚刚的小礼物之外，我们还要准备很特别的惊喜。
นี่นะครับจะเป็น ตั๋วเข้าชมการแข่งขันนะครับ วันที่ 22 แล้วก็ 23 ในเดือน มกราคมนะครับ ที่สนามที่บ้านเราครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สองเลยเหรอ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของโอมนะครับ ก็พร้อมกับลายเซ็นของโอมด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ รู้สึกเหมือนอยู่ที่ไทย
感觉像在泰国一样的感觉，
เพราะว่าได้อยู่กับคนไทยด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันได้กินข้าวด้วยกัน
因为跟泰国的人一起在像一个家庭一起吃的。
有觉得一秒回到家乡的感觉。
รู้สึกกินแล้วแบบกลับถึงเมืองไทยแบบคิดถึงบ้านหรือเปล่า
คิดถึงบ้าน โดยเฉพาะอันนี้ชอบอันนี้ที่สุดเลย
尤其是这道菜，
为什么？
这个是泰国青凉拌木瓜丝，
เพราะว่ามันจะต่างกับอันนู้น มันจะคล้ายๆกันแต่มันจะต่างกัน
不一样，这个有加那个臭鱼。
鱼露，对，
没有臭鱼的巴拉
ปลาร้า
巴拉
道地的泰国很道地，
道地
很道地。可是台湾人就可能比较少人，
味道，
就比较
对，
对，
这个味道就比较臭，有点像台湾的臭豆腐。
因为姐姐的先生在泰国办事处那边上班，所以说就有跟我们讲，我们就有去看。
แนะนำ
对，我们看第一次哦，
อยากไป
第一次就很想看，就每四次我都有去。
第一次看就上瘾了，就想要接着去看，对。
对啊。
对。
เพราะว่าเห็นธงชาติใช่
我没有拿国旗去那边去摇
ธงชาติ
那时候看到国旗的心里那种想法
ครั้งแรกที่เห็นธงชาติในใจความรู้สึกรู้สึกไง
รู้สึกดีใจมาก ไม่คิดว่าจะมีคนไทยมาเชียร์ไม่รู้เลยครับคิดว่าจะไม่มีคนไทยมาเชียร์ด้วยซ้ำแบบเวลาไปแข่งทีมชาติเงี้ยเมื่อเราเจอเห็นธงชาติไทยเงี้ยเราก็ดีใจมากเพราะว่าเขามาเชียร์ทีมไทย แต่อันนี้แบบเป็นแค่พี่คนเดียวแล้วเขามาเชียร์ก็รู้สึกแบบดีใจมากแบบซาบซึ้งจริงๆรู้สึกดีใจมาก เพราะว่ามันเป็นแบบโอกาสเหมือนที่ทุกคนได้พูดว่าโอกาสน้อยมากเลยที่จะเป็นคนไทยแล้วออกไปเล่นในอาชีพแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากขอบคุณนะครับที่เขาชวนเรามารับประทานข้าวที่ร้านหรือว่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้พี่รู้สึกแบบได้อยู่กับครอบครัวจริง
เดี๋ยวร้องไห้ทำไม
ๆ
脸都变红
加油！
加油！
加油！สู้สู้
就觉得给他一个人很
พูดอะไรเก่งภาษาอังกฤษ
ก็เดี๋ยวก็ไปมาที่นี่ก็เห็นโอมมาคนเดียวอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่อยากให้โดดเดี่ยวอย่างเงี้ยมาบ้านมาต่างเมืองต่างประเทศแบบไม่มีญาติพี่น้องเราก็เป็นญาติพี่น้องโอมคนหนึ่งนั่นแหละคนเหนือด้วยกันใช่ก็
สั้นๆก็รักเหมือนน้องนั่นแหละขอให้ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปอีกเรื่อย
ขอบคุณครับ สาธุครับสาธุสาธุขอบคุณครับ
ๆรักเหมือนน้อง
ครับก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับที่พวกเรานะครับได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับคริสต์มาสในปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเรานะครับ CTBC DEA ครับผม
โอเค
DEA สู้สู้